Ross Payakorn สวัสดีค่ะ ผู้หญิงทำธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่รุ่นแม่นะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะกู้เงินจะผ่านไหม ดวงนี้นะน่าเห็นใจนะคะ ที่หาเงินแต่ไปผูกภาระหนี้ ตั้งแต่เริ่มกับธุรกิจกับแม่ มาพิจารณาดวงนี้กันค่ะ ผู้หญิงราศีสิงห์ด้วยพื้นฐานครอบครัวเป็นแม่ค้าคนกลาง รับซื้อขายสินค้าเกษตรตั้งแต่รุ่นแม่นะคะ ตัวเองก็ทำต่อด้วย ทำได้ค่ะ มีดาวพุธกลางๆพฤหัสจุลจักร คนทำมาค้าขายดาวพุธช่วยได้ค่ะ คู่ครองดาวอุจจาพิมุตเล็งลัคนา ดาวคู่ดีอยู่ค่ะ ดาวมฤตยูเกต เสาประ อยู่ปุตตะ เรื่องคิดเครียดกังวลก็มีนะคะ ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องลูก ยังมีโอกาสสร้างฐานะที่มีบ้านนะคะ ดาวอาทิตย์กลางๆ ดาวศุกร์เกษตรอยู่สุภะ มีดาวอังคารอุจจาวิราชอยู่ราพะ ก็พอไปรอด ให้สังเกต ดาวราหูจรทับจันทร์ อยากกู้แบงก์มาทำธุรกิจ แต่เป็นธุรกิจของครอบครัวตัวเองนะคะ มาโยงเข้ากับศาสตร์7ตัว9ฐาน ปีนี้เนี่ยผู้หญิงมีปัญหาเรื่องเงิน ดาวศุกร์กดุมภะมรณะ ก็ต้องอยากจะทำเรื่องกู้แบงก์ ส่วนแฟนก็ยื่นกู้ด้วยนะคะ ให้ยื่นทั้งคู่เลย ผู้ชายทนังกัมมะ สามีนี้อาจจะกู้ได้นะคะ เด่นเรื่องเงินปีนี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวเดช สามีเสริมภรรยา ดาวจันทร์ราพะตรงกับตนุผู้ชายนะคะ ส่วนคู่นี้เนี่ยมีลูกดีทั้งคู่ ปุตตะดาวศุกร์ในดวงผู้ชาย กับดาวจันทร์ตรงราพะในดวงผู้หญิง แต่ต้องเกิดวันศุกร์กับวันจันทร์ถึงจะดีค่ะ ส่วนอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่แน่นะคะ เพราะเรื่องเงินยังเป็นปัญหา อาจารย์เตือนผู้หญิงนะคะ ระวังปัญหาครอบครัว จะมีบุคคลที่3อย่าวอกแวกนะ ผู้หญิงทำธุรกิจเหมือนแม่นะคะ เป็นคนกลางรับซื้อสินค้าเกษตร คงต้องดูกันไปอีกนาน หรือกลับไปช่วยแม่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง อยากเรียนโหราศาสตร์ไทย ศาสตร์7ตัว9ฐานที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปนะคะ ภาพประกอบพิซซ่าเบสิงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ